นมัสการครับปู่ครับผม
เจริญพรโยม โอ้วันนี้คือมาหลายกันแต่เนาะ
มาหลายตัวปู่ ปู่เว้าสู่ฟังว่า ไอ้ ภูมิพี่เพิ่นนำไปบอกฮอดวัดป่าช้าบ้านจอมศรีพุ่นน่ะเนาะหม่องปู่จำพรรษาอยู่ ก็เลยนำมาซะเด้เดี๋ยวนี้ เพิ่นนำไปอีหลีบ่ล่ะปู่
นำไปนั่นแหละแต่ไปบอกคือบ่เข้าบ่หนึ่งงวดที่แล้ว ไปบอกฮอด537ว่าซั่นก็คือบ่เข้า คือสิมางวดนี้บ่ก็บ่ฮู้ล่ะโยม
มันเปลี่ยนไปได้เบิดล่ะปู่เอ้ย ที่แรก โอ้ FC ให้กำลังใจมาว่าโอ้ยอย่าเศร้าบอกกับปู่เลขมันมีถึงมีผิดบอกโลดว่าซั่นบ่ว่าดอกว่าซั่นว่า คลิปก่อนที่ลงไปปู่ว่าโอ้ยเหลือตนชาติบ่อยากบอกแล้วล่ะว่าซั่น
แต่ต้นชาติโยมสะดอกว่าเพิ่นเสียเงินนำ บ่อยากให้เพิ่นใส่ใจทั้งนี้หลาย เพิ่นก็ว่าเออบ่เป็นหยังดอกอาจารย์ มันอาจารย์บ่บอก อีฉันก็ไปซื้อทั้งอื่นอยู่ว่าซั่นเพิ่นว่า ญาติโยมเพิ่นว่า
ครับผม แล้วไอ้ที่ ภูมิเพิ่นนำไปบอกเลขนี่เพิ่นนำไปตั้งแต่มื้อเหิงครับผม
นำไปที่ก่อนหวยสิออก ก่อนหวยสิออก งวดมันออก478แล้วบังเอิญก็มีญาติโยมเพิ่นเบิ่งคลิป ของบุญพารวยหยังบุญนำโชคหยังพากันมาสอบถามว่าเห็นกัน537
ครับ
เพิ่นบ่ได้เห็น537เพิ่นว่าเพิ่นเห็น78ว่าซั่น
ห่วย
อาตมาก็บ่ฮู้นำดอก
ตาไผตามันนี่ดีจน
เพิ่นว่าเพิ่นเห็น78พากันเบิ่งแนวได้เบิ่งเป็น537ว่าซั่นเบิ่งนั่นแต่ว่าอาจารย์บ่ปากอาจารย์บ่เว้าว่าซั่นมื้อนั้น
ครับ
เพิ่นว่า
จะเสียงนกเสียงหนูอ้อมทิพย์อ้อมแดนเนาะมันเนาะเป็นมันบรรยากาศดีครับ
บรรยากาศดี ลมพัดผ่านมาโอ้เย็นสบาย
เป็นใดล่ะปู่ทั้งกุตงกุฏิเฮาน่ะเป็นใดมีความคืบหน้าบ่ห้องน้ำห้องในเฮามีห้องน้ำเข้าไปนี่ยังบ่มีเด้นี่ปู่
แล่นย่ำปวดแล่นลงเท่าใดบ่นี่บังเอิญแต่ไปพักสำนักอยู่ วัดป่าจอมศรีเด้นี่มาเบิ่งว่ามาฮอดไสแล้วเนาะว่า
ฝนมันตกติดต่อกันหลายมื้อแล้วรถปูนรถหยังก็เข้ามาบ่ได้มันก็เฮ็ดงานบ่ได้แล้วปู่ไอ้มันเลิกจักสิว่าจั่งใด
จังว่าก็บอกญาติโยมเพิ่นอยู่
ครับ
ว่าทางระยะนี้เขาบ่ได้เด้อแต่สิเฮ็ดพุ่นละออกพรรษาพุ่นละ
ครับ
ถ้า ฝนตกมาอีกเพิ่นก็เข้ามาบ่ได้
ฝนเหียดนะฝนเหียดพุ่นละทางดินทางแก่นพุ่นละ
หมดพุ่นละ
ครับ
ฝนลาฟ้าสั่งพุ่นละ
ครับ แต่ก่อนอื่นก็ที่นี่ล่ะผมว่าที่เฮ็ดห้องน้ำให้ปู่นี่ล่ะไว้จังก่อนก็ได้ห้องน้ำห้องในก็ได้ เฮ็ดห้องน้ำห้องในไว้พอให้มีหม่องเข้าห้องน้ำห้องในมีน้ำในใส่ก็ยังไคดีเนาะปู่เนาะ แนวอื่นก็ค่อยว่ากัน มานี่ว่าเพิ่นว่าเพิ่นนำไปเพิ่นไปว่าจังไดแน่ครับปู่ครับ
โอ้นี่งวดใหม่มาอีกนี่ก็งวดใหม่ก็เลย ไปเหลียวเบิ่ง เบิ่งบ่ว่างไหนเหลียวเบิ่งก็ไปเห็น มันเป็นเห็นหลายตัวโพดล่ะคุณโยม
เนี่ย
เห็นก็เลยเขียนไว้เพิ่นบ่ได้เห็นให้ตัวเดียวเด้
เห็นหลายปู่เพิ่นบ่ได้ให้ตัวเดียว
บ่ได้ให้ตัวเดียวเลยเห็นหลายตัวเห็นเป็นเลข3ตัว
เห็นเป็นเลข3ตัว
3ตัว2ตัว ก็เลยเขียนไว้
เห็นตัวใดเห็นตัวใดก็สิเอาตัวคันว่าเพิ่นสิให้โชคให้ชัยคันเพิ่นสิให้วาสนาสิได้โชคได้ชัยอีหลีก็ได้ สิได้เฮ็ดได้สร้างอีหลีก็ได้เนาะปู่เนาะ เพิ่นให้จักตัวก็สิเอาตามนั้นตัวเลขมันก็มีบนมีล่างเนาะ
เนี่ย แต่มาเลยเขียนไว้
ใส่เบิ่งเอามาพี่ดูปู่ฮะ เอาเขียนรถ นี่ เขียน เพิ่นไปเขียนให้บ่ปู่แถวนี้เพิ่นไปเขียนให้เพิ่นบ่ได้บอกเพิ่นไปเขียนให้เลยติ
เขียนให้แต่ว่าเพิ่นจี้จุดตัวสิบอกอยู่ห้องท่านได้บอกว่าตัวใดเน้นตัวใดเพิ่น
โอ้เพิ่นสิเน้นให้อีกอยู่ว่าสอนไป
เพิ่นสิเน้นให้อีก
บ่หลายได้เลข3ตัว2หางมันบ่หลายเด้ปู่
สองหางก็เลขสองตัวกับสามหาง
ตอนนั้นเลขบ่หลายที่ซ้ำนั่นแต่เลขคำนวณแฮงหลาย
ตามหลักนานน่าสิแม่นเลขตัวเดียว
ครับ
เพราะว่าเป็นหยังตัวเดียวก็ว่านั่นเพิ่นให้เห็นบ่ ให้ ว่าไม่เลขตัวเดิมมันล่ะ
มันกลับหันหัวซื่อ
นั่นว่ามันเลขตัวเดียว แค่นั้นเองเพิ่นให้มาก็บ่เลยบ่ได้ว่าหยัง
โอ้เลขตัวเดียวนะหัน6เป็น9บ่คือจังไดหันจังได
ค่ะ86 89
หมายถึงล่างน่ะน่าจะเป็นตัวเดียวเนาะ
บ่ทั้งเรื่องเพิ่นก็ว่าแม่นตัวเดียวกันเด้เพราะว่าอีหยังตัวอยู่กลางกับตัวอยู่กลางนี่ ว่าตัวเดียวกัน
โอ้8กับ3ตัวเดียวกันใช่บ่ปู่
จากแล้วเพิ่นว่าจังซั่นเพิ่นว่าเพิ่นเขียนมาให้แค่นั้น
มันเคยเป็นเนาะ8 8เคยเป็น3 3เคยเป็น8สินะ ส่วนปู่คิดว่าจังไดฮะนี่งวดนี้คิดว่าจังได
แล้วคิดว่าไหนคิดว่าย่างมานี่เอา เห็นรถเพิ่นบรรทุกปูนทุกหยังเข้ามาเอามันก็ยังเป็นเลขตัวนี้ว่าซั่น แต่มันกลับกัน เลขรถเก่าๆรถผู้ใดผู้นี้
รถ นี่ล่ะรถไอ้ไว้แต่แก้ดินแก้ไส้ มาไว้แต่ส่งอุปกรณ์ก่อสร้าง
รถขนบุญขนหยังตัวนี้จังเด้
รถขนบุญ
รถขนบุญตัวขน บุญตัวพามาเฮ็ด
ครับผม
สิได้
ทั้งขี่ทั้งสอมมานำทาง
ก็สิว่าได้อยู่บ่เพิ่นบอกมาจั่งซั่นนะก็ว่าแค่นั้นล่ะ แต่สิปักให้เพิ่นอีหลีที่วงให้เพิ่นอีหลีพุ่นละเด้อใกล้มือพุ่นละ มื้อนี้มันก็ห้องกะวันที่9นึงว่าซั่น
ปู่ยังดูดวงบ่นี่ปู่
ดูตลอดเวลาเลยบ่มีเวลาพัก
โอ้
มีแต่เลี้ยงมื้อนี้ก็มาอีกแล้ว
มันดูดวงหลายโพดบ่ท้องคือเสีย
เออ
บ่ได้พักผ่อนเนาะ
เพราะว่าบ่แม่นหนึ่งเวลาฉันก็บ่ได้ ลางเทื่อก็มาวัด ที่มือโยมเห็นก็คือกันล่ะ
ครับ
มากันหลายๆคนมาหาคนหกคนว่าอาตมาเลยเว้าขึ้นมา เบิ่งผู้เดียวเด้อว่าซั่น อย่าสิมาเสียให้เงินอีกเด้อผู้สี่หาคนหาหกคนมาน่ะว่า
ครับ
เบิ่งผู้เดียวบ่ถือกับพากันกลับโลดว่าซั่น
ครับผม
ก็เลยเบิ่งให้ผู้เดียว ผู้เดียวก็บ่ยอมกลับบัดนี้เอาลูกเอาเต้ามาเบิ่งหมด เอาดวงลูกดวงเต้ามาเบิ่งมันก็งงอยู่ เอา ไปยังบอกว่าเบิ่งบ่แม่น
คันเบิ่งบ่แม่น
บ่แม่นเปียงเขาบอกให้กลับเลยว่าซั่นเอาเพิ่นว่าเพิ่นถืกใจว่าซั่นถืกใจหยังเด้เพิ่นว่าถืกใจแล้วเว้าหยังว่ามัน
โอ้
ไปนั่งอยู่เฮียนนำกันว่าซั่น เพิ่นว่าเพิ่นก็เลยว่าจั่งซั่นล่ะว่าอาตมาก็เลย บ่ปากหยังก็เลยเบิ่งให้เพิ่นจนค่ำ
รับออเดอร์ต่อบ่นี่ผมสิได้เว้าบอกเอฟซีให้
ก็แล้วแต่คุณโยมล่ะเพราะว่าอย่าไปว่าออเดอร์ต่อเพิ่นว่าเพิ่นอาจสิทุกข์ใจ
ครับ
อาจสิมีปัญหาชีวิต ผู้ลางคนโทรมาก็ตึงฮ้องตึงไห้ปัญหาชีวิตครอบครัว ก็มี
เขาเจ้าถามอยู่ที่ปู่ว่าเบอร์โทรปู่เบอร์หยัง
ก็มีโยมผู้หนึ่งก็บอกว่าให้เพิ่นเปิดทาง คุณโยมเพิ่นว่าเพิ่นนี่กลับเข้าบริษัทเพิ่นก็ขับเข้าหน่วยงานใหญ่ๆเพิ่นคือเก่า
ครับผม
มันบ่น่าเชื่อเลยว่าซั่นอาจารย์โทรศัพท์บอกว่าข่าวดีมาเด้อว่าซั่นเอาตัวว่ามันข่าวดีมันยังโอนเงินมาให้ว่าก็ว่ามันข่าวดี
โอนเงินมาซอยเฮ็ดซอยสร้างว่าติ
มันแบบบ่แม่นบ่อาจารย์ที่บอกให้ไปทำเชื่อไหม วันถัดมาเขาลาออกจากงานเลยโอ้ยอาตมาก็งงเฮ็ดให้ผู้อื่นลำบากเด้อเนาะผู้เขาลาออกงานสิบ่ยีตนจากเขาบ่เนาะ มันไม่เกี่ยวกับอาจารย์หรอกเขาก็ได้ เขาก็ไปเปิดทางเราก็บ่น่าเชื่อหรอก
โอ้อาจารย์แนะวิธีแนะนำวิธีเฮ็ดให้ชีวิตอาการงานเพิ่นดีขึ้นวันเถาะ
เปิดดวงเปิดโชคเปิดลาภให้เพิ่นนั่นล่ะเพิ่นว่ามันบ่น่าเชื่อเลยว่าซั่น
ครับผม โอ้เปิดดวง
ซึ่งเขามายัดเยียดหา90ก็บ่มี มีแต่91เพิ่นก็เลยขยม91เลยว่าซั่น เพิ่นว่าได้ฟังหยังบุญฟ้าพารวยมันได้ยินว่าบุญพารวย90มันดังก็เล่น91ตัวหยังเพิ่นบ่เข้าใจ ก็เลยบ่เข้าใจดอก แต่อาตมาให้ไว้นี่มัน90ช่วงนั้นบ่ค่อยมีเวลา ได้นั่นปานใดมีแต่เวลาเบิ่งดวง มีแต่คนเดือดร้อนมานะมีแต่คนมีปัญหา
โอ้ก็ ติดตามโปรดภัยเพิ่นไปนำล่ะเพิ่นก็หนีร้อนมาเพิ่งเย็นนั่นล่ะปู่เอ้ยเพิ่นค่อยมา ให้ปู่ดูดวงให้
ผู้ลางคนโอนเงินมาก็ซอยนั่นซอยนี่โอ้ยญาติโยมเอ้ยแล้วแต่ดอก ผู้ละ5 บาท10 บาท
เพิ่นโอนมาซอยสร้างสถานธรรมเฮานี่บ่
ก็บ่ได้ว่าหยัง
เออเอาก็ดีแล้วล่ะอนุโมทนาบุญนำเพิ่นเนาะปู่เนาะ
อยากเบิ่งดวง300เพิ่นก็ให้มา200เพิ่นก็ให้มา300จังซั่น
เพิ่นอนุโมทนาบุญนำติ
เบิ่งสองดวงเพิ่นก็ให้มา500จังซั่น
ครับผม
มันก็เพิ่มขึ้นมาอีกเป็น100ไล่ไป
คันแม่นฝนบ่ตกคนสิเข้ามาหลายอยู่คนสิเข้ามาดูดวงดูหยังนำหลายอยู่
ผู้ลางคนก็
พอได้
ออกพรรษาแล้วนี่บ่มีหม้อง
มันบ่มีเวลาหรอกคุณโยมเพราะว่าถ้าอยู่หั่นมันก็เดี๋ยวชาวบ้านก็มาแถบนั้นก็มา
นั่นแล้ว
บ่แม่นหมายถึงว่าออกพรรษาแล้วมาอยู่พี่แล้ว
สิมีเวลาที่
FC เพิ่นก็สิมาดูดวงนำนี่เพิ่นก็สิมาซอยเฮ็ดซอยสร้างก็สิค่อยแล้วทั่วโลดีไปอยู่ล่ะปู่ ก็สิเห็นเป็นอันเป็นอย่างอยู่นั่น
แต่ว่า ก็ว่าจังซั่นล่ะคุณโยมก็บอกเพิ่นบอกชาวบ้านเพิ่นอยู่ พุ่นละอาตมาพุ่นละเพิ่นก็ถามเส้นทางมาว่าห่างกันปานใดก็บอกเพิ่นว่าประมาณ50 กิโล บอกเพิ่น
ครับผม
เพิ่นว่าทางมาก็โอ้ เขาบอกว่าออกพรรษาแล้วอาตมาก็สิมาพี่ละมาจำวัดอยู่พี่ละว่าซั่นมีมาเฮ็ดมาสร้างอยู่พี่ละ
ครับ
บ่ได้ไปหน้ามาหลังไสดอกบัดนี้ว่าซั่น
ครับ
นอกจากสิไปหาหมอ
ครับ
นั่นตัวของสุขภาพบ่ดีเนาะ
เพราะว่าหมอเขาตรวจเพราะว่างันเขาก็ตรวจบ่ได้ว่าอาตมา
อืม อืม
ติดบวชบัดนี้มันก็เข้าพรรษาก็ไปตรวจไปบ่ได้
ครับ
ออกจากวัดบ่ได้
อืม
นั่นล่ะ
คันไปก็สิลงกรุงเทพพู้นบ่ปู่
ลงกรุงเทพฯล่ะคุณโยม
รักษาเคยรักษาอยู่พู้นเนาะ
เคย โรงพยาบาลอิหยังก็เพิ่นเอิ้นนี่โรงพยาบาลเนี่ย
จังหวะ
โรงพยาบาลในกรุงเทพพุ่นละอยู่แถบวชิระโรงพยาบาลวชิระ
ครับผม ปู่เป็นอิหยังก็ได้ไปตรวจไกลปานนั้น
โอ้เป็นโรคคอรักษามาหลายปีแล้วแต่กี้อาตมาย่างบ่ได้ดอกคุณโยม
โรคเก้าโรค10บ่ครับ
บ่แม่นรูมาต่อยขั้นร้ายแรงอาตมาย่างบ่ได้อยู่5
เนี่ย โอ้
ปีมันจ้ะ
โอ้ลูกมาต่อยขันไล่แรงเลย
ย่างบ่ได้อยู่5 ปีหมอเขายังเงินว่ากลับมาได้วิธีใด อาจสิเป็นน้ำบุญเก่าก็ได้ปกติสิย่างบ่ได้สิพิการไปเลยเพราะว่ามันเป็นขั้นร้ายแรงนะจ๊ะ
อืม
บางอันก็เลยเบิ่งดวงแนะนำผู้นั้นผู้นี้ก็อาจจะเป็นบุญกุศลของเฮาเคยสร้างเคยหยังมาก่อน
อืม ครับ
ก็เลยดีขึ้นมาเรื่อยๆบัดนี้มาเห็นวัดก็เลยบวชมาบวชแล้วก็
อืม
คือยังโยมเว้าให้ฟังล่ะมา นี่อยู่นี่มาพินิจพิจารณาอยู่นี่อยู่เลาะแถบนี่แหละ ว่าที่เห็น พญางูพญาเงื้อมาหานั่นล่ะพญานาคเพิ่นมาหานั่นล่ะ สององค์นั่นล่ะ ว่าบ่ยากดอกก็สิสร้างสิแปลง อาตมาบ่มีเงินในอาตมาก็เว้าคือเก่าล่ะ เพราะบ่มีเงินเดือนบ่มีรายได้อีหยัง
อืม
เอาเงินใส่มาสร้างเพิ่นว่าบ่ยากดอก เดี๋ยวผู้นั้นก็สิมาเดี๋ยวผู้นี้ก็สิมาว่าซั่นอาตมาก็ได้แต่แค่นั้นแหละคุณโยม
ครับผม
เว้าเก่าความหลังก็คือเก่าเนาะ
ครับผม
ก็อยู่คือเก่าล่ะก็เว้าคำเก่าล่ะ
ครับผมเอาวันนี้ก็สรุปตัวเลขใช้อะไรเขียนไว้ไปตัวเลขปูก็ได้ สรุปตัวเลข ให้เพิ่น เดี๋ยวค่อยขึ้นโชว์ตัวเลขนะเดี๋ยวค่อยขึ้นโชว์เอาเดี๋ยวค่อยตัดแปะให้ FC เฮาเอา ให้เพิ่นเห็นคักๆคักแก่
ผู้เพิ่นเบิ่งดวงก็ส่งให้เพิ่นแล้วล่ะผู้เพิ่นอยากเห็น
ครับ อืม
ผู้เพิ่นเบิ่งดวงนะผู้ใดเบิ่งดวงเช็คดวงตรวจดวงก็ส่งไปให้อาจารย์เพิ่นให้เพิ่นแล้วล่ะ
อืม
ออกอยู่นี่ก็คือเก่าล่ะ
ครับผม เอาพี่น้องเตรียมปากกาจดไว้เด้อ เลขสถานธรรม ใหม่สมานรวมใจนะครับผมงวดวันที่16กันยายน2566ปูพุ่มนำไปบอกฮอดวัดที่เพิ่นจำพรรษาพุ่นละไปจากสถานธรรมนี่ล่ะ เพิ่นนำไปบอกฮอด อยู่วัด ป่าซาบ้านจอมศรีเพิ่นก็บอกมา2ชุดด้วยกันคือ685กับ635ซึ่งเข้าใจปู่เข้าใจว่าน่าจะเป็นหางเดียวแต่ปู่ก็เลยเติมมาว่าคำว่า685นี่8กับ3มันน่าจะเป็นตัวเดียวกัน ปู่เพิ่นก็เลยบอกว่าเอา635ไปนำแน่ แต่ว่าแอดก็สิเติมให้อยู่เอา985กับ935ไว้นำแน่เพราะว่าปู่เพิ่นให้685กับ635เนาะขันหมุน6นำเนี่ย มาหมุน6เป็น9อีกก็สิได้เลขเป็น4ชุดเด้ นะ บัดนี้ในส่วน2ตัวเนาะมี86 85แล้วก็89ครับพี่น้องครับผมลองเอาไปพินิจพิจารณาเบิ่ง ชอบกระจัดกัดกระพาน สันตัวคาเทีย ได้โชคได้ชัยบ่ได้เฮ็ดบุญได้เฮ็ดกุศลได้เฮ็ดซอยสร้างนำกันยังอีกหลายสิ่งหลายอย่างที่สิเฮ็ดสิสร้างในวัด ว่าในสถานที่แห่งนี้เนาะบ่ว่าสิเป็นศาลาปฏิบัติธรรม บ่ว่าสิเป็น พระประธานใหญ่เนาะบ่ว่าสิเป็น ปั้นพญานาคจังซี่ก็ยัง จะยังขาดอีกหลายอย่างที่สิเฮ็ดที่สร้างปู่เพิ่นมีเจตนาว่าสิเฮ็ดจังซี่วันต่อไปเอาวันนี้ก็ที่รบกวนปู่ซ้ำนี่เอาให้เข้าให้ถึงเนาะปู่เนาะวันนี้ก็ได้เนาะ ครับผมเอารบกวนปู่ซ้ำนี่ขอบคุณปู่หลายๆครับผม
เจริญพรโยมเจริญพร